สวัสดีครับวันนี้โค้ชชอบมหาชนนะครับแบ่งปันในเรื่องของการที่จะ ขายกาแฟยังไง ขายให้ได้ซื้อบ้านซื้อรถขายกาแฟยังไงให้ได้เงินล้านนะครับวันนี้ก็เทคนิคตรงนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่า top sales ของโลกนะครับอันดับที่1ก็คือว่าเรื่องงานขายเนี่ยนะครับเราต้องขายด้วยใจหมายความว่าเรามีความรักในการที่จะไปมอบสิ่งที่ดีให้กับคนที่เราจะไปแนะนำเรื่องการขายนี่ครับหมายถึงว่าเราต้องรู้นะองค์ประกอบและสรรพคุณในของกาแฟของเราก่อนว่ามันดีและมีประโยชน์กับร่างกายนะฮะแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยอันเนี้ยเราจะได้มอบด้วยใจดังนั้นเวลาเรากินเราก็มีความสุขเราไปแนะนำคนอื่นหรือเราไปขายเนี่ยเราก็มีความสุขนะฮะเป็น telling story แนะนำว่ากินแล้วดีดียังไงอันเนี้ยท่านก็จะมียอดขายอันนี้เขาเรียกด้วยใจนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือพูดถึงเรื่องว่ากาแฟของเราทั้งหอมทั้งอร่อยทั้งกลมกล่อมนะฮะได้กินแล้วจะติดใจแล้วก็จะไม่ลืมเลยแล้วก็จะซื้อซ้ำจำนวนมากมายเนี่ยเพราะอะไรอันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ไปนะส่วน detail แล้วก็มาประกอบด้วย3อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความหอม2ความกลมกล่อมความนัว3ก็คือส่วนที่เป็นประโยชน์นะก็ลง detail ไปอันนี้ท่านก็สามารถที่จะนำเสนอหรือแชร์ telling story ให้กับคนที่รักและเรารู้จักนะครับเทคนิคนี้นะครับตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าเราไป ในตลาดเนี่ยนะครับกาแฟ Prommit ของเราเนี่ยครับมี1กล่องมีทั้งหมด15ซองเนาะ1กล่อง15ซองเนี่ยเราสามารถที่จะ เชิญชวนนะฮะ ทำ15ซองเนี่ยให้เป็น15ลังนะครับหมายถึงว่าเราเชิญชวนผู้คนมา15คนนะฮะมารุมล้อมเราเนี่ยเชิญพี่น้องมาชวนชิมก่อนนะครับนะใครที่ชอบดื่มชอบทานกาแฟวันนี้ผมเองเป็นตัวแทนในการผลิตกาแฟอยากจะแชร์ความหอมอร่อยและดูแลสุขภาพของเรานะมันดีอย่างไรนะครับเมื่อครบจำนวน15คนมาล้อมเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็แจกกาแฟ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 15คนกาแฟนะแล้วก็ มอบแก้วคนละใบละใบเลยครับแล้วก็น้ำร้อนเทนะครับแล้วกาแฟก็แนะนำเขานะครับทีนี้เวลาเขาชงดื่มเนี่ยเราก็บอกว่ากาแฟเรามีน้ำร้อนนะฉีกกาแฟมาแล้วก็คนนะครับอย่าเพิ่งทานนะฮะคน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 ท่านเชื่อไหมครับว่า15คนเนี่ยเมื่อเวลาชงกาแฟแล้วก็คนพร้อมกันเป็นไงครับขนาดเราคนเดียวเรายังหอมถ้า15ซองเป็นไงหอมไหมครับจะหอมมากเลยครับโอ้โหนี่เวลาเรา present หรือเราสาธิตให้คนกินกาแฟเนี่ยเราพูดไปให้เขาชงไปแล้วพูดถึงสรรพคุณและประโยชน์ที่เขาจะได้สายตาไขข้อข้อกระดูกแล้วเนี่ยปลอดภัยเป็นไงครับแล้วก็ดื่มพร้อมๆกันนะแต่ละคนก็จะเกิด inner นะครับปกติ15คนเนี่ยเขาทานกาแฟอยู่แล้วเมื่อมาได้กลิ่นหอมของเราไปครับเราได้ขายแล้วขายความหอมนะครับเมื่อได้ชิมนะเป็นไงครับขายความอร่อยเมื่อได้รู้สรรพคุณไหมครับขายสุขภาพและประโยชน์ของกาแฟเห็นไหมครับอย่างนี้เราก็ถามเขาเป็นไงหอมไหมครับอร่อยไหมครับ15คนเขาจะบอกมาพร้อมเดียวกันว่าทั้งหอมทั้งอร่อยแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มมีออเดอร์และ pre-order ครับ จะเอา 1 กล่องนะวันนี้ 1 กล่องแถมเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหรือเป็น 1 ลัง เราก็ทำการปิดออเดอร์ 15 คนได้เลย ผมทำอย่างนี้ในตลาดนะครับทำให้มี volume ในการขายกาแฟทำกาแฟ 1 กล่อง 15 ซองให้เป็น 15 ลังทำด้วยแบบนี้นะครับ ท่านก็จะมีออเดอร์ยอดขายปังๆ แล้วขายกาแฟให้ได้เงินได้รถได้บ้านครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ